ติดไม้ติดมือไปนะครับ
เป็นไงครับ
เหรียญหลวงพ่อรวยรวยเก้าเก้ารวยมหามงคลรวยมหาเศรษฐีรวยเจริญสุข
ผึ้งกระพัดนะคะ อยู่ที่เล้ง
ข้าวยังมี
รวยมหาทรัพย์นะครับมีหลายรุ่นนะครับมีเลสสอนเล็ก
เล้งอะไรนะ เล้งทะลวงไส้เปล่า
มีหรอก
มีเลสรวยๆแล้วก็มีเลสทะลวงไส้เลยครับ
นี่ไง เล้งทะลวงไส้ดูซ่อมซะก่อน ถ้าไม่อร่อยโดนกระซวกไส้ นี่นะคะความยาวของความยาวของซ่อมกินเล้ง มันจะต้องนี่อยู่ประมาณนี้นะคะ ความยาวก็ประมาณหน้าหน้าผากไง <laughs> ในวัดเนี่ยถ้าไม่อร่อยเราจะทะลวงไส้ให้แตกด้วยส้ม ไอ้ตั้งตั้งชื่อใหม่เล้งทะลวงไส้ พี่ไม่กล้าเลยไม่บอกกลัวกลัว กลัวทิ่มส้มดูความยาวของส้มทะลวงไส้ อันนี้นะคะมาได้นะคะท้ายวัดตะโกนะคะอำเภอภาชี อร่อยมากดูจากส้ม อ่ะคุณอันนี้เอาไว้ทะลวง เล้ง อ่ะจิ้มเข้าไปนั่นเนี่ยเนี่ยดูวิธีการจิ้มเล้งที่ถูกต้องต้องเอาส้มนะครับ ส้มทะลวงไส้ ตักเข้าไปอืมแล้วก็ซดน้ำ เป็นไงคะ หลังจากจิ้มส้มอันนี้เข้าไปแล้ว คุณรู้สึกว่า มันเป็นยังไงคะคุณปากคุณจูเลย คุณรู้สึกว่าเป็นไงคะ คุณเผ็ด คุณเผ็ดใช่ไหมคะ คุณมาที่นี่ด้วยอะไรคะคุณเห็นอะไรคะถึงเดินมาที่นี่ เมียพามา
โอ้เร็วนี่เดี๋ยวนี้
จากป้ายใช่ไหม ป้ายเขียนว่าไง เล้งสถานโลกัน เล้งทะลวงไส้ เล้งแซ่บอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
บอกว่าแม่ให้ชอบ
แต่ถ้าลงไปนรกเราไม่
ไปที่เลย
ลงเลย ลงไปนรกเราไม่รู้แต่ในเมืองมนุษย์ที่นี่อร่อยแน่นอน
เนาะ
ไม่เชื่อลองมาดู
เนาะ
เล้งทะลวงไส้วาย
ป้าให้ชอบคู่ไปที่ระลึก
เน่ นี่เห็นไหมคะ
ให้ชอบไปที่ ป้าให้อ่ะ
รีวิวเล้งทะลวงไส้ได้มาแล้วหนึ่งคู่
ขอบคุณครับ ป้าให้
ไป
เฮ้ย
ไปจากนี่จะได้นึกถึงป้า
ป้าให้หนูจริงเหรอ
ได้ย้อนกลับจริงๆป้าให้คู่หนึ่ง
โอเคถ้าหนูไม่พูดอร่อยหนูขอฮาลายคีรีท้องตัวเองตายคาโต๊ะทะลวงไส้ วันนี้
มาเที่ยวหลังได้แวะหาป้า
จริงว่าป้า ป้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยนะขอให้ฮาลาคีรีท้องตัวเอง หนึ่งจ้วก ตายคาชามเล้ง <laughs> ไม่เชื่อลองมาดู นี่วันแรกนะเรามาที่นี่เพราะป้ายนะป้ายเขาเขียนว่าอะไรคะคุณ
ลิง
เล้งสถานโลกัน ครับ
ในเมืองมนุษย์
เฮ้ยอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
ตั้งแต่ข้ามสะพานมา
ตั้งตั้งแต่ข้ามสะพานข้ามภพมาคุณจะรู้เลยว่าอยู่นี่ เราบอกแฟนเราว่าขับไปตามป้ายนั่นน่ะเธอเธอเธอป้ายมันชี้ไปในทุ่งนา
ป้ายหายลูกเขาเก็บออก
เราว่าไม่หรอกมันอยู่หน้าวัดหลวงพ่อรวยอีกป้ายหนึ่ง
เอาเขาเกี่ยวบอกหรือเปล่า
มา
ไม่ไม่มันเก็บลูก
มันชี้ไปในทุ่งนาจริง
เขาคอยเก็บป้ายออกแล้วคอยขี่รถไปดู
แล้วหนูก็ จริงว่าแล้วหนูบอกว่า
แม่ป้ามันยกป้ายมาตลอดเลย
หน้าวัดหลวงพ่อรวยมีอยู่ป้ายหนึ่งมันเขียนว่าตรงไป
เขาเขาเอาไปบังแดดแล้วแบบว่า
เห็นไหมนี่เราตั้งใจมาเลยนะ เราตั้งวันนี้ตั้งใจมาอภิธรรมหลวงปู่แล้วก็มาชิมเล้งสถานโลกัน ในเมืองนรกเราไม่รู้แต่เมืองมนุษย์ที่นี่สุดยอด <laughs> ไม่เชื่อคุณมาวันนี้นะคะนี่นี่เดี๋ยวได้ซ่อมทะลวงไส้ เขาบอกว่าความยาวของซ่อมในวัดที่หน้าผากคุณ แล้วก็ทิ่มเข้าไปในซี่โครงเล้ง อะไรนะซอกเข้าไปในซอกเนื้อ
นี่เพิ่งแค่นี้
แล้วคุณ หยิบซ่อมเนื้อเข้ามาชิม คุณคุณหยิบเข้ามาชิมดิ
เดี๋ยวแค่นี้
ยังดิยังไม่ได้แทะ
แค่
ป้าเขาให้คู่เดียวนะไม่ใช่อันนั้น
ก็ป้าให้อันนี้ไง
เออป้าให้อันนี้
เป็นเป็นที่ระลึก ป้าให้เป็นที่ระลึก
ป้าให้เป็นที่ระทึก ถ้าพูดไม่ถูกใจ ป้าจะเสียบเลยซ่อมเนี่ย
อยากไปซ่อม
ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ทะลวงไส้นะครับถ้าผมไม่ได้กลับไปไหนก็ป้านี่แหละ <laughs> ป้าทะลวงไส้หนู อันนี้น้องเขาลดให้แล้วนะเมื่อกี้ไปบอกน้องเขาว่าเราไม่ไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่ น้องเขาบอกว่าห้าห้าเม็ดนี่ ห้าเม็ดนี่สุดๆแล้วใช่ไหม ถ้าห้าเม็ดนี่สุดๆแล้วลดไม่ได้แล้วบั่นทอนไม่ได้อีกแล้วก็ไม่ต้องกินถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินแล้วเนาะ เบาสุดแล้วถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแล้วนะห้าเม็ดนี่ต่อรองแล้ว
ใส่เป็นช้อนนะลูก
ปกติเขาใส่เป็นช้อนนะคะ จริงปะ
เป็นพริกขี้หนูเล็กอะลูก
โหย นี่แสดงว่าเรากินเล้งระดับอนุบาล <laughs> อนุบาลมากเนาะแสดงว่าเนเนส เนอร์เซอรี่เลยนะเนี่ยกินแบบเนอร์เซอรี่อืม ใช่ค่ะ รับได้เท่านี้จริงๆแต่บอกว่าน่าทานมาก ชามนี้แปดสิบบาทนะคะ เออ นี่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 โอ้ พูดเลยแล้วร้อน โอ้โห อืมอร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยอร่อย นี่เราจะบอกว่ามันนุ่มมาก เนี่ย
รู้
นี่ไง นี่เราจะบอกว่ามันนุ่มมาก
เข้าหัวแตก
ดูเขาหัวแตกเลยนะเนี่ย นี่เราจะบอกว่ามัน
ป้าถูกใจเวลาให้
อืม
หมูสับปีไก่เครื่องในไก่จ้ามะระผัดไข่
อืม อืม ฮะ คุณล็อกตรงนี้หน่อย อร่อยจริง พี่ confirm ใครบอกแม่อร่อยเดี๋ยวพี่จะลวงไส้ให้
ของดีอยู่กลางป่าคงจะต้องมาจ้า
<laughs> ดีนะเมื่อกี้พี่ไปแวะเข้าไปในทุ่งนา
ดีนะมานั่ง
ไหม
ได้ซ่อมคู่นะลูก
ป้ายมันชี้ไปในทุ่งนาจริง
เหรอ
มันหันขึ้นไปแบบนี้
อ๋อเขาสลับ
ป้ายเนี่ยหนูเห็นอยู่มันอยู่หน้าวัดหนูบอกแฟนว่ามีอยู่หน้าวัดเขียนหนึ่งป้ายอยู่
เขาจะนั่งชี้ไปทางโน้นนะ
ก็มันชี้ไปจริง
กินคนน้ำแข็งจ๋า แข็งที่ดีจ้า
อืม
ป้าอยู่กันโวยวาย
อืมอร่อยอร่อย อร่อยไหมคุณเอาเข้าไหม นี่นะนี่นะนี่นี่นี่
ชมวัตถุมงคลได้นะจ๊ะ
มันนุ่มมากเลยนี่นี่เดี๋ยวเพิ่งบอกให้นะ มันนุ่มมากนี่นี่ให้ดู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  นะนี่ตรงนี้งาน บอกเพื่อนๆนะว่ามันอร่อย อือหือ
ดูแล้วต่อกัน
อร่อยนะอร่อย ไม่กินข้าวเราตั้งใจมากิน
เล๊งวัดตะโก
เล๊งวัดตะโก อือหือ อืม เดี๋ยวเพิ่งเอาคลิปโหลดไปช่องเพื่อนเธอได้ไหม ได้ไหม อันนี้คลิปดิบแบบนี้เลยชอบ อืมแล้วชอบต้มด้วย อือหือ โหที่ระทึกเลยเนี่ย อืมถูกใจมากเลยอ่ะป้าให้นี่ ป้า ป้าเจ้าของซ่อมขอหน่อยนี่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 ป้าเจ้าของซ่อมนี่นี่นี่ป้าให้นี่ตัตเนตหนามากเลย
ให้จ้าให้
หนาแล้วก็หนักมากด้วย
มันเป็นมันเป็นซ่อม
วันแรกที่มาทานนะคะ
กันเลดลูก
อืม
ใครใครทำมาให้ป้า
คนนี้มันขายก็แถวบ้านป้าอะไรนี้เขาทำขายมันส่ง
อะไรนี่เหรอโอ
ป้าคนอะไรนี้กันลูก
้ อ๋อนี่เนาะ
เมื่อก่อนรับไปส่งเขาลูกแต่
ลูก แล้วเดี๋ยวนี้ทำขายอยู่ป่ะป่ะไม่ได้ทำแล้วนะ
หยุดป้ามาขายมาขายของให้นี่เขาก็เลยเลิกส่ง
นะโอ้
คนลูกคนเขาจะไปหา
ไม่ทนได้ยังไงเนี่ยเนาะ
ป้าเขาทำดีเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นสแตนเลสทั้งรุ่นเลย
มันเป็นพระเลดแท้
อืมอร่อย
บางคนเราก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบมันหนักไง ป้าไอ้ไหนชอบเราก็วางให้เขาอะเนาะ
นอกจากมีเล๊งสถานโลกันนะคะ
ผัดมะระก็อร่อยอยู่
ที่นี่ ผัดอะไรนะ
มะระใส่ไข่
เดี๋ยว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 พี่มาไหนปกติไหน
ใส่เยอะลูกมันต้องเปรี้ยวๆเผ็ด
ไปเมื่อกี้ที่เพิ่งกินเขาบอกว่าห้าเม็ดได้ต่อรองไม่ได้แล้วแม่ค้าจะเอาพริกสาดหน้าแล้วเมื่อกี้เขาบอกห้าเม็ด เมนูแบบปกติ
อันนี้คือปกติ
อันนี้คือปกติเหรอ
คนนี้จะไม่
กี่เม็ดอ่ะ
ประมาณยี่สิบค่ะละเอียดอะพี่
แล้วน้ำมะนาวกี่ช้อน
อย่างละช้อนจ้ะ
อันนี้มะนาวสดเลยใช่ปะไม่ว่ากันนะพี่จะชวนเพื่อนมากิน
ใช่จ้ะ มะนาวสด
บาย เมื่อกี้ของพี่ตะกี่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 ช้อน
อย่างละช้อนหมดเลยจากหลักของเรา
จริงป่ะ โอ้ย เด็กๆมากเลยอ่ะ มาสั่งปุ๊บมากลัวไหมคะพริกยัดปากเลยเมื่อกี้เขาบอกอย่ามากินร้านฉัน
กินได้จ้ะสั่งได้จ้ะอาหารตามสั่ง
สั่งได้ครับเอาแบบไหนเนาะ
อาหารตามสั่งเราต้องตามใจลูกค้า
นี่นี่นี่คืออันนี้คือ
เล้งจ้ะ
แปดสิบอันนี้คือถ้วยใหญ่แปดสิบใช่ป่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะอันนี้สวย
ถ้าในกรุงเทพ เยอะแยะแน่นอน
เดี๋ยวไม่ว่ากันนะพี่ขอไปดูหม้อน้ำเลยเนี่ย
นู่นจ้ะมะระผัดไข่
อันนี้มะระผัดไข่อีกอันหนึ่งใช่ไหม
แล้วผัดไข่
นี่มะระผัดไข่
ค่ะผัดกะเพรา
อันนี้ค่ะผัดกะเพราไปดูดิ
โบราณโบราณพริกแห้งค่ะ
โบราณมาก
กะเพราอร่อย
สองเตาอ่ะถ้าพูดไม่ดีมันเจอตะหลิวผัดหน้าแน่นอน
หาใจดี
นี่จริงๆแล้ววันนี้เกือบมาไม่ถึงนะเพราะป้ายร้านมันชี้มาในทุ่งนา ดีนะเรามั่นใจว่าที่เจอป้ายอยู่หน้าวัด อันนี้คือมะระผัดไข่ใช่ปะ
ใช่ค่ะราดข้าว
ราดข้าวตอนนั้นตอนนั้นเขาสั่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมันไม่ขมลูกนะไม่ขมหรอกลูก
อืม ที่มาวัดตะโกนมาครั้งที่สามแล้วเนี่ยเพิ่งจะเจอ
เหรอคะ
นะ
เห็นป้ายครั้งแรกปุ๊บปั๊บมามืด
มันหายลูกมันหายป้ายเขาคอย
ไม่ได้มาไอ้ป้ายร้านอยู่ไหนวะ
ค่ะค่ะ
เขาออก
อืมน่ารักโหข้าวข้าวร้อนๆเลยอ่ะ
ข้าวร้อนทั้งวัน
ตอนนี้จานเท่าไหร่นะแม่ตอนนี้จานเท่าไหร่
สี่สิบบาทค่
สี่สิบ
โอ้สี่สิบเองเหรอดูนี่เนี่ยข้าวต้องผัด
ะ
อันนี้ไข่ดาวก็สี่สิบห้าลูก
แบบนี้นะ ไม่ใช่กะเพราแบบใบใหญ่ๆไม่อร่อยนะเออต้องผัดกะเพราแบบนี้
เขาเล็กเขาบ้านนอก
กะเพราสวนเราค่ะทุกอย่างปลูกเองหมดนะคะ
เออเอาดิเอาดินี่อย่างเงี้ยแซ่บเลย โห อายว่ะเมื่อกี้สั่งพริกเท่านั้นอายมากอย่าไปบอกใครนะพี่อายจริงพูดเลย น่าอายนี่เขาใส่ช้อนหนึ่งถ้าดูพริกบดเนี่ย อืมมะนาวสดนะ
นู่นจ้ะหนูซื้อ
อืม
ต้องใช้พริกสวนเท่านั้นจ้ะ
เอาไหมเอาไหม ป๊าบสามีนั่งกินเงียบอยู่ข้างในหน่อย อ่ะ ปาดเอาทิชชู่เอาทิชชู่ก่อนไหม ทิชชู่ไหมคุณ <laughs> เราได้เรามากินด้วยต่อโอ้โอ้โหโอ้โหนั่นไง อืมน่ารักมากเลย นะคุณสามีเลาะให้เรียบร้อย อืม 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 พูดเลย
บ๊วยสดจ้ะ
อุ้ยน้อง
แกเผ็ด
ตายแล้วน้องมาให้อืม บวย ลูกทำ
หนูอยู่ไหนก็กรุงเทพเหรอ
หนูอยู่หนองแขมเกือบถึงนครปฐมแล้วแม่
ป้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่อย่างเงี้ย
ลองไปดูนั่งรถไฟนั่งไปกรุงเทพก็ได้แล้วก็นั่งกลับ
กลับไม่ถูกไป
ไปนอนบ้านหนูไหมล่ะอ่ะ อ้าวจริงเอาเดี๋ยว
ไปไม่ถูก
ไปนี่ไปนอนไหมเอาแลกกันแลกกันแล้วเดี๋ยวหนูมาส่งอ่ะ
ปลาตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ว่าหมู่บ้านนอก
ไปด้วยเนี่ยบ้านป้าเลี้ยงปลาคาร์ฟป่ะ
ป้ามีพวกปลาทับทิมปลานิลเลี้ยงแล้วก็ในบ่อใหญ่อะสองบ่อไปสี่ไร่ป้าปลูกบัวไว้เต็ม
โอ้ปลาทับทิมอร่อยมากอ้วนโหยายกอมาให้
ไม่
หน้าบ้าน
จริงป่ะไปไกลป่ะ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็หลายโลเหมือนกัน
นอน จริงป่ะกลางเต็นท์นอนได้ป่ะ
ได้
อ่า เดี๋ยวจบกันแล้วเดี๋ยว
ป้ายังคิดเลยตอนแรกป้ามีบ้านน็อตดาวอยู่หลังใช่ป่ะ
จ้ะ
แล้วบ้านป้ามีไอ้ลูกสาวคนแล้วก็มีป้าแล้วก็บ้านป้ามันอยู่กันแค่สามคน
อืมเดี๋ยวไปชมกันหน่อยไหมป้า
ป้าก็ดันไปซื้อบ้านน็อตดาวมาตอนแรกคิดอยากทำนะ
อ่า
แล้วในบ่อบ่อใหญ่ป้าสองบ่อสี่ไร่แต่ป้าก็ปล่อยป่า
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วป้าก็ไปเอาบัวบัวที่ไหว้พระบัวสีบัวหมด
โบสีชมพู
เต็มบ่อเลย
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันไปหนูสายกางเต็นท์อยากหาที่กางเต็นท์ใหม่ๆแล้วลงรีวิวที่แบบว่าไม่ไม่มีคนมากางอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ป้าเดี๋ยวกินเสร็จเราไปชมกันหน่อยไหมแล้วก็ เดี๋ยวนั่งรถหนูไป
อือหือไอ้มุกจะไปบ้านก็ไลน์เขาพาไปทีนะ
เอาจริงเดี๋ยวค่อยมาฟังอภิธรรมหลวงปู่ทันไหม
จะไม่ป้าอยู่ไกลตรงนี้เยอะลูก
กี่กิโล
ยี่สิบกิโล นี่หนูขอเดี๋ยวเอาเบอร์ลูกสาวป้าไว้มาเที่ยวหลังหนู
ได้ กางเต็นท์นอนได้ไหม
ได้ ป้าก็มี
เนี่ย
ป้ามีศาลา
มาเที่ยวหลังมาเที่ยวหลัง
ป้ามีศาลา อยู่หลังหนึ่งอยู่ท้ายบ่อแล้วก็มีบ่อบัวเต็มบ่อ
ป้าคิดค่ากางเต็นท์หนูได้นะ
โอ้โห
ขอให้มีห้องน้ำอาบอ่ะ
น้ำก็เข้าไปอาบบ้านป้า
จริงเปล่า
มันมีศาลาอยู่ที่บ่อใช่ป่ะ
นี่หนูพูดจริงนะป้าต้องพูดจริงกับหนูนะ
จริง เดี๋ยวเอาเบอร์ลูกสาวป้าไว้
หนู
มันนอกจริงๆเลยจ้ะ
อ่า
ไอ้ร้านที่หลังก็ไปเต้นนอน
อ่า อ้าว ได้พี่สายกางเต็นท์ไม่พี่อยากได้ที่กางเต็นท์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้เอาไปลงอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
ให้เบอร์พี่เอาไว้
ได้
เอาไปนอนบ้านเราดีกว่าไปก่อน
โหเสียดายนะ
แล้วเขียนเบอร์ให้พี่เขาไป
เสียดายนะอาทิตย์หน้าหนูลงไปงานวันเกิดแม่หนูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรหาป้าอีกทีหนึ่ง
น่ะเอาเบอร์ไอ้นั่นไปเลยนะ
ได้ ไม่คิด
ป้าอยู่แบบอยู่จากแบบบ้านนอกเลยอ่ะป้า
คิดค่ากางเต็นท์หนูได้นะ คิดค่ากางเต็นท์หนูได้นะนี่หลวงปู่เห็นไหม
แต่โมพอมันมืดแต่พอพอพอป้าบ้านป้ามันอยู่พอป้าปิดไฟนอนเนาะป้ามีหมาหลายตัวพอป้าปิดไฟปุ๊บมันก็เดินเห่าเดินหอนป้านอนในบ้านเนี่ยมันจะเข้าไปหาคน
นี่ อืม อื
มันเป็นบ้านนอกป้าอยู่อยู่โน่นแถวคลองหลวงอ่ะ
ม ใช่เลย หนูอยากได้ที่กางเต็นท์ใหม่ๆไม่ป่ะ
เนี่ยร้าน
เนี่ยบ้านเป็นอย่างนี้แต่ว่ามีพื้นที่ให้กางเต็นท์ข้าง
ได้กางเต็นท์ ให้กางเต็นท์ได้ คิดคิดค่ากางเต็นท์หนูได้นะแม่ถ้าหนูแค่มีห้องน้ำอาบหนูหนูจบเลย
อาบน้ำก็ไปอาบในบ้านป้ามีแต่มีตอนแรกทำศาลาตอนนี้น้ำมันน้อยในบ่อลูกธรรมดามันจะเต็มบ่อ
จองไว้ก่อนได้ป่ะโอนตังไว้ก่อน
ได้ เอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวโทรหาลูกสาวป้าเดี๋ยว
แล้วก็มาสั่งกับข้าวนี่ไปกิน
อือหือพามาเหอะมาอยู่มา
อ่ะ เบิร์ดโทรเบิร์ดโทรเบิร์ด
ก่อนป้าเปิดบ่อตกปลาด้วย
อืม
ทีนี้มันน้อยคนลูกมันคุมมันไม่ได้ ก็รับปลาออก
อืม ถ้าทำนี้มันต้องมีคนดูแลแม่
มันต้องมีคนแล้วก็เลยเนี่ยมาอยู่อย่างนี้กันก็เราก็ป้าก็เลยไม่ทำไอ้นั้นน่ะ
อืม รอบหน้านะคะ เพิ่งได้เพื่อนแล้วนะคะ สวัสดีนะคะป้านี่กำลังจะบอกป้าว่า ขอไปกางเต็นท์ที่บึงป้า แล้วเดี๋ยวว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ส่งมานะอันนี้จากร้านเล๊งเซ่บสถานโลกันนะเออได้ที่กางเต็นท์ใหม่รอบหน้า อ่าก็ได้สั่งได้สั่งเล้งไปกิน อ่าได้สั่งเล้งไปกินแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่า
ไอ้นี่ไม่อยากหาคนไปกางเต็นท์ที่บ้านเลย
เอาจริงๆอยากกางเต็นท์จริงพี่สายกางเต็นท์ พี่สายกางเต็นท์
เออเจอกันเลยเจอกันเลย
นี่มา นี่เพิ่งมาจากขุนด่าน ไปกางเต็นท์จากขุนด่านท้ายเขื่อนมาเลย
แล้วไปกันสองคนเนี่ย
ไปกันสองคน
ไม่ดื้อว่ะ
นี่พี่บอกเลยนะว่าท้ายเขื่อนไม่ต้องรีบไปนอนอย่างที่อื่นไปท้ายเขื่อนเลย เอาใจนี่นอกจากได้ซ่อมสถานหลวงไส้แล้วนะเรายังได้เบอร์มาอีกนะ
อ่า
ขอบอกเลยว่าหลวงปู่บอกว่าเบอร์อะไรนะสี่สามแปดงวดหน้า งวดหน้าเหมาสวนสี่สามแปด
เพื่อนคุณด่านะป้าไปสองหนป้าชอบปลูกดอกไม้สวยด้วยนะ
ได้ เอางี้ไหมมีเต็นท์ไหมเราไปกางเต็นท์แล้วทำปิ้งย่างกันไหมอุปกรณ์เนี่ย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมากันแล้วเลิกเลิกร้านเร็วสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวตอนเช้ามาแล้วก็ปิ้งอะไรทำอะไรกินกันเล็กน้อย ก็พี่อย่างเงี้ยก็เช้ามาก็ไข่ดาวทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆกางเต็นท์ไปไหนก็จะกางเต็นท์นอน ก็เนี่ยดูรูปไหมวันนี้ก็เราไปเล่นน้ำท้ายเขื่อนเลยค่ากางเต็นท์อ่าอะไรนะน้ำไฟคนละร้อยห้าสิบ คือเราไม่ได้ไงแต่เราชอบบรรยากาศไงนี่ไงเราได้มานี่เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้แค่ซ่อมกับตะเกียบแล้วครับได้เบอร์ด้วยนะครับ เอาเด้เอาเด้นี่เห็นไหมนี่แค่ป้ายหลงบอกอะไรนะเล้งอะไรนะ ชื่อเล้งอะไรนะ เล้งสุดท้ายโลกันเหรอ
เล้งตะโกเล้งแซ่บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายที่หน้าวัดเขาเขียนว่าเล้งอะไรนะ
เล้งแซ่บอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
อ๋อเล้งแซ่บอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ได้หนูตั้งเมื่อกี้
ดูป้ายกันสิหน่อย
อ่าอ่าได้ได้ได้แล้ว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 
อ้อยได้เพื่อนใหม่อีกแล้วเธอชอบกางเต็นท์นอน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแต่นี่นะ
นอนนอนไปคุยกับป้าเขาป้าเขาชอบเขาเป็นครูปลดเกษียณหน่อย
ส สวัสดีค่ะแม่
ไอ้กับครูปลดเกษียณหน่อยดื้อหน่อย
โอ๊ย ไม่มีโอ้ยชิวมากสวัสดีค่ะแน่น้องมีหนูมาตามป้ายอะไรนะ
หลบกัน
หนูมาสามครั้งเห็นป้ายอะไรนะเล้งแซ่บอะไรนะเขาเขียนว่าอะไรนะ
เลมแซบ
อะไรสักอย่างนะ
อะไรนะ
อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นคนตั้งเองอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
โลกันอะไรอ่ะ
หนูของอะไรนะที่ที่ที่
นี่โลกัน
สถานโลกัน
ป้ายอ่ะ
สถานโลกัน
ไม่ใช่ที่แปะป้ายหน้าวัดอ่ะสีแดงๆ มันมีคำหนึ่งไม่ใช่คำนี้สถานโลกันในหนูเป็นคนตั้งเดี๋ยวก่อน
อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ใช่ไหม
เนี่ยอ่าเจ้าของเขา
ไหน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 
นี่ไงนี่อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
อ๋ออร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์โอเคโอเคนี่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 ป้ายป้ายป้ายอยู่นี่ อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ เมื่อกี้หนูนะจะไปในทุ่งนาแล้วนะป้ายมันชี้ไปในทุ่งนาแต่หนูมีความรู้สึกว่าหนูเห็นป้ายที่หน้าวัดยังไงแฟนพาไปเลยเขามาถึงนี่เขาบอกว่าเข้าไปจอดรถข้างในเลยหนูไม่จอดหนูจะมากินเล้งแซ่บ
นั่นแหละ
นี่
แล้วได้ลองทานหรือยัง
นี่นี่ หา
ได้ลองทานหรือ
นี่ไงหนูกินกับแฟนแต่หนูว่ากินไม่ค่อยเผ็ดก็เลยบอกว่า
ทำได้
รสเค็ม โอ้ยเสียสถาบันเล้งแซ่บเขาหมดเลยนะแต่
นี่เจ้าของผู้ชายก็ไม่อยู่นะเขาบอกผิดสูตรเขาเลยต้องแซ่บ
เนี่ย ก็เข้าใจเขานะมันต้องแซ่บแต่เราเข้าใจหนูเป็นคนทานไม่ค่อยเผ็ด เออไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ไง
ไอ้นี่อีกอย่างนะคะถ้าเกิดทดลองทาน
เนี่ยเนี่ย
ถ้าเกิดทดลองทานนะคะ
อืม
ผัดกะเพรา
นี่ไงเมื่อกี้ผัดกะเพรา
ทำแบบโบราณแท้
แล้วก็อะไรนะมะระ
มะระผัดไข่
คุยไปคุยมาหนูได้ส้มเป็นที่ระลึก
อ๋อ
ส้มทะลวงไส้ ป้าบอกว่าถ้ากินแล้วไม่อร่อยให้ฮาราคิรีตายคาโต๊ะ <laughs> ให้คว้านท้องด้วยไส้
ให้กวานทอง
ให้คว้านท้องหนูก็ได้มาคุยไปคุยมาหนูอาสายกางเต็นท์แม่ก็เลยบอกว่าเออที่บ้านมีบึงบัวนะหนูขออนุญาตไปกางเต็นท์ได้ไหม
โอ้ โอเคนะโอเคนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่หนูได้มา
นี่ค่ะ นี่ค่ะเลยไปได้เลยของเขาสวยมาก
นี่ก็เดี๋ยว
บึงเขาสวยมาก
ขออนุญาตชื่อชื่อพี่พึ่งนะปีนี้พี่ห้าสิบเอ็ดละ
พี่พึ่ง
พี่พึ่งเนี่ยขออนุญาตนะคะหนูหนูก็ไปเรื่อยๆของ
เชิญเลยเชิญเลย
พี่อย่าไม้หนูเอากล้องแล้วหนูไปฟ้องว่าหนูกำลังเล่า
หนู ไม่ ไม่มีอะไรชิวชิวนี่นี่นี่เนี่ยก็นัดก็นัดกับน้องเนาะจะได้นี่พี่มาจากขุนด่านวันหลังน้องอยากไปขุนด่านแล้วไปท้ายตรงเนี้ยอย่าไป
โอเค
มันมันโอเคมากเลยตัวใหญ่พี่จะไปคนที่มันน้อยๆ ประเภทว่าท้ายสุด ยังไม่มีใครเข้าไปเป็นนอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วเล่นน้ำนี่คุยไปคุยมาได้ได้เบอร์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ฟิลตลอด
ตั้งใจจะมาอีกแต่ว่ามันเกิดมันเกิดแม่เดี๋ยวลงไปใต้ก่อนบ้านพี่อยู่ประจวบ รอบนี้พี่จะไปดำน้ำที่เกาะท้ายทีกับเกาะจาน มันใกล้ฝั่งมากเลยมันใกล้ฝั่งก็อยากจากนี้ไปนะก็ประมาณสิบห้านาทีนั่งเรือเร็วอะ
โอ้
สวยถ้าสนใจเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบ้านไปบ้านพี่
ค่ะ
แต่รอบหน้าหลังจากไอ้นี่หลังจากหลังจากช่วงสงกรานต์ไปก่อนเนาะเพราะว่ามันมีคิวที่จะไปอาบน้ำแร่ที่ระนอง เราก็จะไปกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวพี่จะมามาจริงมาจริงมาตามเบอร์นี้จริง
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาจากแล้วเดี๋ยวเรานัดกัน กางเต็นท์เนาะเออกางเต็นท์แล้วทำข้าวไม่มีอะไรข้างหลังรถเราก็จะมีแบบอาหารง่ายๆจะมีเตาแก๊สเล็กๆน้อยๆทำเงินแค่นี้บางทีตอนเย็นเราไม่กินอะไรแต่วันนี้เราตั้งใจเลยว่าเธอไปตามป้ายนะไปเจอเล๊งเซ่บให้ได้ ขับมาเลย ขอบคุณนะคะน้องนี่นะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเราได้เพื่อนใหม่แค่เปิดใจนะคะเราก็ได้เบอร์โทร <laughs> นี่ไงเขาบอกว่านี่แหละเราไม่ต้องอะไรมากมายเนี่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 ยยิ่งกว่าเบอร์ทองอีกนะโอเค แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะคะจากพี่พึ่งจ้า เดี๋ยวพี่จะอัพโหลดลงช่องเลยป้านป้านช่องพี่จะไม่ดังอ่ะแต่ใจรักเออเอาเด้ <laughs> ของ V-variety คือพี่รับราชการยังไม่มียังยังไม่ค่อยมีเวลาทำตรงนี้แน่นอนเนาะแต่ว่าหลังจากนี้ไปพี่ว่าเฮ้ยมันมันเป็นทางของพี่แล้วล่ะพี่ชอบแบบนี้ เออพี่ชอบแบบนี้มีโอกาสก็ไปเยี่ยมเยียนกันได้นะที่อยู่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ หลวงพ่อทวีศักดิ์หนองแขมสังกัดกรุงเทพมหานคร เคยได้ยินโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลตากสินอะไรไหมนั่นแหละพี่เป็นหนึ่งในสาขาที่นั่นนี่แหละก็อีกเก้าปีพี่ก็เกษียณแล้วล่ะก็อย่างว่าเอ้ยก็เที่ยวกันสองคน สองคนก็ไม่ต้องอะไรมากชีวิตฉันไปเถอะเพราะว่าถ้ามาใช้ชีวิตวันนี้เนี่ยมีคนใช้ชีวิตเราไปนะเซสิบอกให้แล้วเดี๋ยวรอบหน้านะเราจะมาดูตามเบอร์โทรนี่คะบึงปลาบึงบัวแล้วเจอกันนะจ้านี่เราจบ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 อุ้ยตายแล้วคุณสามียังนั่งปัดเหงื่ออยู่ข้างในเดี๋ยวไปหาคุณสามีแป๊บเยอะ ตาวัดวา ขออนุญาตนะคะนี่เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตมาตามเบอร์โทรนี้ไว้ตายกินเล๊งเซ่บได้ตะเกียบได้เบอร์โทรป้าหาได้ที่ไหน <laughs> นี่นะคะร้านนี้แล้วเดี๋ยวเรามากันนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
มานะคะแวะมาเล้งตะโกนะคะ
ตามมาได้นะคะเล๊งเซ่บสถานโดกันนะคะมาได้มาได้นะคะเดี๋ยวไปจบคุณสามีดูซิว่าปาดเหงื่อไปถึงไหนแล้วเยอะเออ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 นี่ไง คุณสามีคะหมดแล้วไหมคะ หมดไหมคะ หมดไหมคะ หมดไหมคะคุณ
นี่เดือนนี้เดี๋ยวให้กิน
อ่ะ อ่ะ อ่ะล่ำลา
เดี๋ยว ก็กินให้หมด
กินให้หมดนะอ๋อสาสามีเก็บไว้ให้ อืม อืม คุณอร่อยมากเลยนี่เราได้ที่ใหม่แล้ว ชอบมากชอบมาก คุณเพิ่งตั้งใจนะว่าตอนที่มาเนี่ยเพิ่งอยากได้ที่กางเต็นท์ใหม่ๆอยากรีวิวที่ใหม่ๆที่ที่ไม่ซ้ำใครอือได้จริงเลย ขอบคุณหลวงพ่อ อาจารย์คะตอนมาหนูตั้งใจนะหนูอยากเอออยากได้ที่กางเต็นท์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ข้างหนูขออนุญาตนี่ไง เข้าใจค่ะ นี่หนูขอไปเนี่ยหนูขออนุญาตเลยเนี่ยป้าขอหนูไปกางเต็นท์ได้ไหม โอ้ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ นี่หนูตั้งใจมาเลยเนี่ย เฮ้ยตั้งใจจริงๆนะเนี่ย นู่นหลวงพ่อหลวงปู่คะหลวงปู่คะ ขอบคุณหลวงปู่มากเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เพิ่งตั้งใจจริงๆเพิ่งอยากได้ที่กางเต็นท์ที่แบบว่า ยังไม่มีใครไปนี่ได้เบอร์มา อืม คุณคะคุณเก็บไว้ตรงไหน อร่อยอร่อย นะ อืม
เงินอะไร เงินที่แบบเจ็ดพัน
นี่ไง เมื่อกี้ได้ยินพี่บอกว่าอร่อยใช่ไหมหนูยังไม่เคยทานเลยอร่อยพี่สั่งเมื่อกี้หนูเห็นพี่สั่งกะเพรา
มะระผัดไข่อร่อยมาก
นี่ไงมะระผัดไข่เนี่ยคุณไม่เพิ่งเจอค่ะเห็นไหมนี่ไงเจ้าของใช่ไหมคะ
กะเพรา ใช่ค่ะกะเพราแห้งแบบแบบกะเพราโบราณเลยนะครั้งแรก
หนูยังไม่เคยกิน นี่หนูมาครั้งแรกเหมือนกัน อ่า กะเพราค่ะนี่พี่ข้างหลังเขาบอกว่าอร่อยเห็นไหม ได้อีกสองเมนูละ อืม ไม่ใส่ด้วย อร่อย อืม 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 คุณต้องเอาส้มที่ออกมานะป้าอืมป้าให้เราอันนี้ คุณแจ้งหมดแล้วเหรอ
เอาส้มนี้ไอ้
ในร้านที่ไปหยิบมาอืมอืม
ในร้าน
ป้าก็ให้หลวงพี่ตรงนี้ อืม ไปบ้านส่วนตัวป้าด้วยนะเนี่ยเอาดิ อือหือ สิ่งที่เราตั้งใจจริงๆนะเนี่ยน้องให้ขนมมาอีก เห็นเรากินเผ็ด เห็นเรากินเผ็ดน้องให้ขนมมาอีก อุดหนุนน้อง เอาไหมคุณอุดหนุนน้องถ้วยหนึ่งนะ
อะไร
ขนมน้องเอามาให้
ขนมเลย
อืมใช่ไหม
ขนมไหน
นี่ไงที่คุณกินเข้าไปอร่อยไหมล่ะ
อ๋อสูงนั้นเหรอ
อืม
อร่อยนะบวย
อืม น้องเดี๋ยวพี่อุดหนุนขนมนี่ด้วยอร่อย อะไรก็ไม่รู้น้องมาให้เห็นพี่เผ็ด นี่ขนาดหกโมงแล้วนะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ อือหือเล้งแซ่บวัดตะโก ของท่านแน่นอน อืมอร่อย น้องใส่ห้าเม็ดให้พี่จริงๆอันนี้นับเม็ดเนี่ย
มีเยอะเหรอฮะ หมูกรอบอะ
อืม
เอากะเพราหมูสับครับ ไข่ดาวครับหนึ่งสองสาม สามครับ ครับ
เราคงต้องไปแล้วคุณ ไปล้างตัวล้างปากเนาะ
เอากะเพราสองข้าวผัดหนึ่งครับ
คุณ
ข้าวผัดมีข้าวผัดไหมบางข้าวอะไร
ลาเพื่อนๆ ที่เซ้งแลบวัดตะโก
ข้าวผัดข้าวต้ม สุกี้
แซ่บวันนี้ครับ
แซ่บจริงๆ
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีไหม
อย่าลืมติดตามนะคะเดี๋ยวพึ่งจะพาไปทานอาหารอร่อยอีกสองอย่างนะคะน้องเขาน่ารักมากเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายวิว
ไม่มี